หนูมีลูกยาก เอ่อไปหาหมอนะคะ
อืม
แต่หมอก็ให้แค่ยากินละมั้งคะ ไม่ได้ตรวจนะคะ อยากรู้มากจะต้องทำยังไง ปล่อยมาสามปีแล้วก็ไม่มีสักทีค่ะ คุณหมอจะทำยังไงดี ปล่อยมาสามปีแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า
อืม
ประมาณนี้ค่ะ อยู่กับแฟนมาสามปี ไม่ท้องนะคะน้ำหนัก
อืม
เอ่อ ที่ใส่เอาไว้น้ำหนัก หกสิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ อืม
อืม น้ำหนัก หกสิบเอ็ด สูง ร้อยห้าสิบ พี่หมอว่าน้ำหนักเยอะไปนิดนึง
อืมอืมค่ะ
คนที่น้ำหนักเยอะบางทีมันมีผลกับ เอ่อ เรื่องของฮอร์โมนได้นะคะ ไม่รู้ว่ารอบเดือนหนูมาปกติสม่ำเสมอหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามาสม่ำเสมองั้นก็คงไม่เกี่ยว
อ่า
แต่ถ้ามีปัญหาว่ารอบเดือนมาไม่สม่ำเสมอด้วยอะไรแบบเนี้ย
อืม
หรือว่าตอนมีรอบเดือนมาแล้วมันปวดท้องมาก แบบมากไม่ไหวจะเป็นลมอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะต้องไปให้คุณหมอตรวจภายในดูนิดนึงนะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบกลุ่มโรคอย่างพวกช็อกโกแลตซิส โรคยอดฮิตของเราที่เนื้อเอ่อ
ค่ะ
เยื่อบุมดลูกเนี่ยมันไปงอกผิดที่นะคะ ซึ่งมันก็บางทีมันไปกระตุ้นเกิดการอักเสบในมดลูกบ่อยๆ มันเกิดพังผืด พวกนี้ก็จะมีบุตรยาก ซึ่งอันนี้คุณหมอสูถ้าวินิจฉัยได้ก็รักษาได้เลยค่ะ
อืม
ไม่มีปัญหา นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังต้องดูสุขภาพของแฟนด้วยไม่ใช่แค่ของเราคนเดียว
ค่ะ
เพราะว่าการจะมีลูกต้องน้ำเชื้อของคุณผู้ชายก็ต้องแข็งแรง ไข่ของเราก็คือต้องตกตามปกติ และมดลูกเราต้องพร้อมที่จะให้มีการฝังตัวของตัวอ่อน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราแข็งแรงอะไรดีหมด คุณผู้ชายอสุจิไม่แข็งแรงเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ที่ยากได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่บอกว่าปล่อยสามปีแล้วต้องดูด้วยว่าช่วงที่ปล่อยที่พี่หมอพูดย้ำๆเลยเนาะ
ค่ะ
ที่เป็นความรู้ทั่วไปที่เราทุกคนต้องรู้ก็คือต้องมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ
อา
ก็คือแบบอาทิตย์ละแบบวันเว้นวันอะไรก็ว่าไปที่เฉลี่ยแล้วอย่างน้อยสามวันก็คือเหมือนกระจายการยิงกระสุนนั่นแหละ
อืม
ให้มันตรงกับวันที่มันไข่ตก
ค่ะ
หรือถ้าบางคนอยากรู้เป๊ะๆบางคนสังเกตตัวเองประจำเดือนมาสม่ำเสมอเขาก็จะนับวันไข่ตกได้
อืม
ก็อาจจะไปรัวยิงกระสุนช่วงใกล้ๆที่ไข่ตกตอนนั้นเป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้โอกาสการตั้งครรภ์มีมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราลองตามวิธีธรรมชาติเหล่านี้แล้วเนี่ย แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้ยังไงก็ต้องจูงมือกันทั้งสองคนเลยไปคนเดียวไม่ได้นะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถทำให้ตัวเองท้องได้ด้วยตัวคนเดียว จูงมือสามีไปเลย
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอได้เลยสำหรับเป็นศูนย์ผู้มีบุตรยากนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยดูแลเองเนาะของทั้งสองฝ่ายไม่ต้องกังวลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมคืออายุ ยี่สิบห้า พบแพทย์ไปแล้วครั้งหนึ่ง ถ้ามีนัดต้องไปอีกนะคะ ยังไงคุณหมอก็ต้องดูให้ครบทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายแหละเนาะ
ใช่
เพราะว่าสาม
อืม
ปีที่ปล่อยมาแล้วก็ไม่ท้องอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ ลองดูว่าคุณหมอจะให้คำแนะนำว่ายังไงบ้าง บางทีความผิดปกติเนี่ยอาจจะอยู่ที่ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ได้ ต้องให้คุณหมอช่วยแก้ไขให้นะคะ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าเครียดมากๆ อยากมีมากๆ บางคนก็เหมือน เหมือนถูกกลั่นแกล้งนะคุณหมอฟ้า
เครียดไง
อ๋อ เครียดก็ไม่มีสักทีอืม
อ่ะไม่เหมือนคุณชมพู่อ่ะ หนูไปอ่านเสร็จ ไปได้ดูคลิปสัมภาษณ์คุณชมพู่ไหม
ค่ะ
รู้สึกจะสัมภาษณ์กับ
ยังไงคะ
น้องลูกกอล์ฟมั้งถ้าหมอจำไม่ผิดหมอไม่แน่ใจหรือว่าพี่เติ้ลอะไรสักอย่างลองลองไปดู
ค่ะ อ่าค่ะ
ตอนคุณชมพู่เพิ่งท้องครั้งล่าสุดมีให้สัมภาษณ์เพราะว่าคุณชมพู่เขาก็ใช้เทคโนโลยีช่วยด้วย
อืม อืมอืม
แล้วก็คือไม่ติดไม่ติดเพิ่งมาติดครั้งที่สี่ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนึงที่คุณเขาเล่าเลยคือมันเกี่ยวกับความเครียดนะลูก
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเราเราแบบมีความจริงจังมากเกินไปว่าเอ้ยแบบอยากจะท้องอยากจะท้องแล้วทำไมมันไม่ท้องสักทีมันไม่ท้องสักที
ค่ะ อืม
แล้วทั้งๆที่จริงๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆฉันก็ไม่ใช่คนเครียดฉันเป็นคนหัวเราะยิ้มแย้มกับทุกสิ่งตลอดเวลาแต่มันเป็นความเครียดข้างในลึกๆที่บางทีเราไม่รู้ตัวมันก็ไปส่งผล ต่อเรื่องพวกนี้ได้นะคะอืม
อืม ค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสี่และอากาศธาตุผลดีปรี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะค้าน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือกโร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม